เอา กราบสวัสดีพี่น้องเบิร์ดจุกูทุกคนที่เข้ามาติดตาม JKX สายลมเย็นเฮา เมื่อนี้ก็ หลังจากที่นี่แหละ บ่ได้ลงคลิปหลายมือเติบ มานอนหน้าไทยหุดไทยหุดหน้าไทยหุดไหวว่าสิหยอดเข่า เนาะ เมื่อนี้ก็เมื่อคืนนี้ฝนห้าวลง ปาติโทมันหลดเหนียวมันดินมันหลดไทยบ่ได้ก็เลยว่าโจ้ซะก่อน เลยสิพากันไปหาเลาะโคกมื้อนี่นี่แหละ เทียงไห้เทียงหน้ากันนี่แหละเขาก็นอนหน้าอยู่นี่แหละนอนผู้เดียวท้ายหน้ากับท้ายผู้เดียวนี่แหละ นี่ก็เอ้า
สบายดีเออ
บอกคำสี
สีกลับมาแล้ว
หาก็กลับมาจากกรุงเทพกรุงไทย เพิ่นก็หยอดเข่าบ่ได้มาส่วนเฮา
อืมถ้าก็ว่างถ้าก็เจอกัน
หาเลาะโคกเพิ่นว่าไปนี่แหละให้เพิ่นพาไปหาเบิ่งแหละเพิ่นเซียนเฮ็ด
ได้ยังเอานั่นเฮา
โอ้ยเฮ็ดปวกนี่บ่ให้เว้า
อยู่บ้านบ่ได้ยัง
อืม
หาเราโคกได้ยังก็เอา
ไป
ไป ติดตามกัน
ขึ้นไปหาน้ำพูดแหละแถวโคกพูดแหละแล้วแต่เพิ่นสิพาไปเพิ่นอยากไปเด้เพิ่นคิดฮอดบ้านแต่เฮิงแหละไปหลายปีแหละไปเดี๋ยวติดตามน้องกันมื้อนี้ฮะหล่อโคกจะสิมานหยัง ไปไปน้ำอันติดตามน้องกันพี่น้องไปไปน้ำกันนี่แหละ ยางเขาดงหัวนานี่แหละ พูดแหละสิเขาไปหาหลอกกันเล่นแหละพูดแหละ หาตอนุกตอหนูเลาะโคก หาเฮ็ดหาหอนไปปะ มาเอ้าเซียน เสียแล้วนะ
เจ็ดเฮ็ด
มากับเซียนเนี่ย
เยอะเลย
สมควรแต่แบบ
เยอะเลยทุกคน ดอกแรกแหกมาได้นี่
พอแล้ว พอแล้วเฮ็ดปวกดอกสมิธ
อยู่กรุงเทพไทยมันมีเด้อพี่น้อง เย็บเจอหน่อยไปจะพ่อมันใหญ่
และเอ้า ไปยางตามทางนี่แหละ
ไป เบิ่งกันต่อ
เดี๋ยวสิแวะเขาโคกได้บัดนี้ทางกับทางขึ้นโคกนั่นแหละทางเข้าบ้านแต่ว่ามันเป็นโคกอยู่ปุ๊ บรรยากาศหลังฝนตกแล้วเมื่อเช้าเนี่ยฝน หึมลงมา โอ้จะไปหาหลอกโคกหลอกป่าตามภาษาเนี่ยแหละ
หาอยู่หากิน
อืมหาอยู่หากิน
เราไม่ได้ซื้อเขา
ม่วนหาหลอกโคกพี่น้องเลย ไป
แล้วกินข้าวปลาไปแล้ว
ผู้ใด เคยไปแล้วก็ไปจากบ้านจากเมืองไปยุงเทพกรุงไทยคือบอกคำสีแหละ มาคิดฮอดได้บาทในห้าวยาวๆจากมาหาโคกไปโคกหากินข้าวปลาข้าวดง
ข้าวเวียกมาหลายเนาะ
เออ
ไอ้เวียกเลย
บ่ไหว
มายามเวียกไปเลย
แล้วปะหาเลาะโคกเลาะดงแล้วมวนแล้ว เจ้าเพิ่นก็ไปคิดฮอดบ้านแล้วจังหน่อยนี่ <laughs>
ไปรอบนี้ก็มาอยู่บ้านแล้ว
เออ เอาบรรยากาศ
สู่อีกเทื่อนึง
บ้านเฮา
สู่อีกเทื่อนึง
สู่อีกยกหนึ่งเพิ่นว่า ยกหนึ่งเพิ่น สามร้อยหกสิบห้าวันผุนยกหนึ่งเพื่อสิเบิดเวลา <laughs> เบิ่งดูเบิ่งอะไรงอนน่ะก็มับ <laughs> นี่นี่หยุดหยุดหยุด นี่ ป้าแต่ยุงเมียน
บริจาคเลือดพี่เนาะ
มันหามได้มันหามไปกินบดคนเลย
ปวดโพดเนาะ
นะป้าโธ่เขาดอนเมื่อกี้นี่ยุงเห็ด สมควร บไหวปบ ปบยุง อะ
เส้นเลือดมันเขิบมันเขิบ
รอตามทางไงแหละ เดี๋ยวไปไปหาตอไปตอนกเป็นจุดเป็นจุดเอาหาตอนกเขาเอาบ่ไหวไรก็เล่นนี่ยุ่งย่ำนี่
ทางอยู่โค ว่ามันเดะถึงไรนะ
ฮ่าถ้าฝนตก ยุงมันเห็ดมันทำไมมัน หามไปกินได้มันหามไปบดคนเลย ไปแล้วผมจับกัน ไปแล้วนกแล้ว นกเขาเจ้าแล้วคุณ มันบ่ได้หน่อยอยู่ดีนกเขานั่น ตายเลย มันลงหากินเลยนี่ ติเจาะมามันอยู่ในนี่ ฮ่าว่ายางเขามาปึ้งไปทางหน้า เราไปโกข้างล่างตัวน่ะ ไปตอบน ตายเลยนกเขาน่ะ ได้อยู่เป็นสิบ มันลงหากินไม่แต่นกเขาใหญ่ไป คุณรักขึ้นไปต่อแล้ว
ไป
ไม่ยาลูกไปตัวบนหน้าตัวยุ่งแล้ววะ ไป
น่าจะมีภาพไปแล้ว
มาสิร้อนๆเนี่ยมันมาจาก เขาหลายอีหลีมันบ่ขันซื่อ โอเค เตรียมบอลก่อนพี่น้อง เตรียมบอลที่ต่อก่อน มันบังผมมันบัง พอพอแต่ละพอเออเออเอองานนั่นแหละเออยก ดึงดึงหลีกมา เออขามเทิงหุ่นเออ เออ เตรียมท่าพังผลบัด ตัวเล่นพี่น้องเล่นตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง เบิ้ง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 หาไม่หาไม่หา
พอแล้ว เรียนอะไรนี่เฮ้ย
บอลที่ก่อนเล่นแล้วเวลาโกรธอยู่ละเดี๋ยวคือบุกโกรธอยู่
ใช่
ซองมันในกล่องแห้งเห็นคัก หาหาที่หัวมันก่อน หัวมันไปเยอะครับ
เบาลีไหมเฮ้ย
ไอ้ข้าติดตัวอย่างมั้ง หัวก่อนเตรียมรับเด้อ
โบลัดได้กันเห็นนะขึ้นนะโลด งาได้เฮ้ย เอาเลยเลย
เรียบร้อยไปแล้วนะ
เออ เออเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรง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 แล้ว เงาไหมเงาไหม เห็นไหม เห็นไหมบ่
เออถ่ายไปเด้อถ่ายไปเด้อ
เออเออ
ข้ามอีกข้ามอีกแบบนึง
เขาหัวบ่
เอาหัวเล่น
ยังเห็นอยู่บ่เฮ้ย
แรกอยู่กรุงเทพเพิ่งนี่พอฮะจริง
เฮ้ย
ไปก็
ขึ้นเรือบ่
จริงจริง
ยิงมันกกหางมันยิงแลนเฮ้ย
ปืนกัน
เฮ้ยยังบ่เห็นช้ำมานักลงเงาตึงบ่ให้พลาดดอกหักเก็บไปที่
ตั้มตกน้ำเรียบร้อย
แล้วทุกคนโอ้โหพาพาจะเผา
มามามา
พาจะเผา
โอ้โหน้องเอ้ย
โอ้ มันนะมันนะ มันสิพ่อ ยังขึ้นมายังขึ้นมาเฮ้ย
อ่อน
จะเกิดมาโอ
โอ้โห
้คิดว่าเพิ่นเว้าหยอก
พี่น้องเอ้ย
คิดว่าเพิ่นเว้าหยอกเว้ย พาจะเผา
นั่นแหละไปยุงเทพเพิ่ง
เด้อ
เอาเอานี่นี่เอานี่ได้ป่ะ
โอ
เออ้ เฮ้ยจังสิ นั่น
เบอร์สอง เอ็มร้อยเอ็มร้อย เอ็มร้อยจัดแล่นแหละพี่น้อง
สองบาทตกปู
โอ้
เฮ้ยเห็นกันเลยนะ
บอม
มันอยากเติมเติมนะ
เออครับปิ้นปิ้นทางหน้าวะ
กักพี่น้องกักกักมามา นี่คนบ่เห็นแลนนี่
เออ บ่เห็นพี่น้องเลย
อ๋อตัวนี่
ตาเพิ่นดีเลยเว้ย
นี่
มันขึ้นตอนไหนเนาะ
นี่
ไปหาเลาะให้ดงนั่นแหละครับ
เออโตกกหาง
ให้จิพาเลาะไปหาแล่นอีก
หมูใหญ่ไปไหนประมาณโลหนึ่ง เอา
เรียนโคกฉันนี่นะ
ให้ส้มกันจับหางเลย
ทางนี้เนาะ
เออ คักคักเบิ่งรถ เป็นไหน
โอ้ขักเกยคิดว่าเพิ่นเว้าหยอกเด้คิดว่าเพิ่นกี่ตัว ย่างมักแรกบ่เห็นไม่ได้ใส่เลย เด็กก็มากดโปดก็บ่
โพนอยู่ปลายผลตึงเลี้ยวขึ้นดำคือหลืออยู่ ไม่ยั้งไปจับกับดาบอยู่ในงะ
ช่องกล้องมาไปเล่นเลยนี่
ติ๊กซองมันกล้องบ้านี่กดโปรดอยู่มิฮ่าวะ
ว้าวเป็นตาเสือเนาะ
คักเลยพี่น้องอ๋อตัวครั้งแรก
มามันมันโอ้นี่แหละ
ไผเห็ดเพิ่นจังสิ นี่แหละนี่แหละ เอาสูตรบ่ไก่
โอ้จะไปหาแล่นหรือไปหาหนุ
โตแรกแห้งมาเนี่ยดีได้บ่เคยได้จักเถื่อเฮาก็ได้มามื้อนี้ป้าแต่ว่า
ว่าหยอกมันดิ
หิวข้าวว่าจะไปปิ้งเฮ็ดกินแล้วว่าบ่มีหยังกินมาโอ้ยหมานเลย คักคักคักได้เรื่อง อืม ตกบักลายคุยยุ่ย
เดินโคกพี่น้อง
สำแขนเนี่ย ได้อยู่โลหนึ่ง เป็นไงมันจัดให้แหละ คักเอ็มเอ็มร้อยเห็ด
เยี่ยม ไปไหมพี่น้องเลย ตอนนี้เขาบ่เห็น
<laughs> สัตว์อ่าลงจะสูงบ่สูงบอกกับสีเลี้ยวก็บ่เห็น
แน่นอนแน่นอน บ่เห็น
ตาเป่าเพิ่นว่า เจ้า
คิดว่าเพิ่นเว้าหยอกเด้
เจ้าเลี้ยวขึ้นเฮ้ย มันยังคือกอดงาไม้กับดาบอยู่วะ กล้องซองขึ้นไปเบิ่งซองเบิ่งกล้อง
คันบ่แม่น คันบ่แม่นสิให้เพิ่นนะคันบ่แม่น
ซองเบิ่งกล้องเฮ้ยว่าแม่นแล้ววะ
อ้อคันบ่แม่นสิให้เพิ่นคันบ่แม่น โอ
ไปหากินข้าวกินน้ำไม่นอกบ้านนี่ไป
้ แม่นแล้วบ่ขึ้น
โอ้ยมานแล้ววะเนี่ยโตแรกแห้งมานเลยของปี
นี่แหละ ถ้าสิมานบิดมาคือเจ้า
ว่าเคยได้จักเถื่อแล่นกันแล้ว ตอนนี้ถือว่าสมควรได้เรื่อง
ถ้าสิมานบิดมาคือเจ้าอย่างวะ
เออ ทับเขาอยู่นี่เด้
ช่วยตัวเลย
ทับเขาอยู่นี้หวะ
เอานี้
นี่เก็บเมียนจังหน่อยกับจังหน่อยก็หาต่อไปหาเลาะต่อจังหน่อย
ใช้ถุงถุงเขา
ตอนค่ำๆนี่มาหาเลาะต่อนกแถวนี้อีกนกเขา จังว่า
บ่สิอยู่มึงเล่นได้ดอนก่อนดอนลงมาติ
เออเออเออนี่แหละปิ้งเฮ็ดอะไรกิน
ไม่เห็นเลยแม่งน้องเล่นตัวนั้นนะ
ปะหานี่นะใหม่ยังมาเนี่ย
เนี่ยนะ
ดังไฟ
มีดมาทางนี้เอาเฮ็ดปัวมาลาบก่อน ยิบตัวปรุงมา
เฮ็ดปูทอน เอาเลยนี่
น้ำตัวปรุง
เบอร์ กี่มกเอา
ได้
ปิ้งเอาแล้วเหรอ
มุกบ่มุกก็บ่ได้ยากเลย
มันมันโมมีโมมีอันนั้นโมมีประแดก
นี่ตัวเด็กก็แซ่บ
หรือมีแต่เกลือเป็นนัวใส่ใส่ปิ้งเอาเนาะ
ปี นัวใน
ปิ้งเกียบเอา เมียนกับปะหาคืนมาเลยขนาดเฮ้ยไม่ไม่สลีห่าวตายข้างหน้านะฮักมาเลยเออไม่อ่อยนะเออ
เออ มันเมะเลยนะ
หักปันยัง
อืม
ว่าแบบโบตกใจว่ะตั้งนี่ผู้มูดโบเสือว้าย
เราเบิกกระปอบกาต้นนั้นเลยหน้าเทิง
เด้ เอา
เอาบ่กระปอบกา
เอามาเลยเว้ย กระปอมหน่อยเอานะหากระปอมกาไปจ้ะ
เห็นอยู่ดอกตัวนั้นตัวนั้นเห็นอยู่
เดี๋ยวหาปิ้งเฮ็ดกินก่อนพี่น้องโอ้ได้อาหารแรงแล้วตัวนี้จะเป็นอาหารแรงเขาได้ หักไอหลี
นี่อาหารลัก
บอกคำสีบ่เสือบ่สีเพิ่นบ่เสือ ยิ่งตับอ่าลงมาเพิ่นยังคิดว่าค้อนไม้อยู่ เจ้าฟาดอีกบัดที่สองตกน้ำตามหรือจังว่าคือเนี่ยเพิ่นว่าเรียนมาเบิ่งมันอุลุยอุลุยเพิ่นโอ้ยอุกเด้อวะ นั่นแหละมิตรว่าเจ้าตาบ่ดี เอา
ล้างเห็ดก่อน
เอาเอาเอามีดได้ไปขูดขูดตีนมันนะนี่นะมีดขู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 ดขี้ดินออก ตกน้ำตามแล้วเพิ่นจังว่าแมนแล่นแหล้วเพิ่นว่า
กินทอด ถึงนาทีหนึ่งแหละพี่น้อง
<laughs> คือมันโตใหญ่กว่านี้นะเนาะสักสองโลเนี่ยโว้ยครับมันยัง
แลนโค
อืม
จะนี่แหละแลนผู้ เก็บเรียบ
เลี้ยวขึ้นมา กอดกับดาบค่ะก็ว่าสั้นตีสิมั่นใจจึงเลี้ยวเบิ่งดำๆเฮ้ย มียังเนาะวะ
มันเบียดมันนี่ที
เลี้ยวขึ้นมันโมเบียนแล้วขานี่ขาโต้ยผลมันออกเลยนี่มันออกเลยนี่
เออ เออ
มันโค้งเลยนี่โค้งเลี้ยวเบิ่งขาหนาก็โค้งโค้งอะไรวะ
สองก็เกินไปว่ะ
เล่นแล้วว่ะอันนี้ซองกล้องก็ไปกดโปดแม่นตะเฮงว่ะว่ะนี่เบิ่งได้กล้องแห้งจัด
เป้งว่าบ่เห็นนะกล้องก็ใช้หัวมันเบียดนะตอนให้เบิ่งเนาะ
นี่ว่าเอ้าเบิ่งในกล้องไงเพิ่นซองกล้องก็โอ้ยจักใส่เพิ่นว่ะอุ๊กเด้
โอ้ยเอาคือบ่ได้
คัก นี่เด้น้ำเฮาก็คักกันเลยล่างไกลๆเลยแคมห้วยแคมหอง ที่เฮ็ดกินเฮา
โอ้ยสิได้ลูกเขาบ่ครับนะบ่ลองยิงมึงดูจะว่าเผื่อจะว่าตัวโปรดจะว่าเนาะ
เลาะโคก นกเขา นกเขาต่อไปหน่อยมันมันโมมา มันขอว่ามันตื่นเฮามันลงหากินแล้วเฮายางไปบอนมันบินวุ่นขึ้นเฮามันไปนั่งต่อบัดนี้
ว่าหมองเก่าไปหมองใหม่เลย
ไปนั่งเปิดเสียงบ่มาบัดนี้พูดแหละตอนแรงๆเดี๋ยวสิมาลองอีกบาทนึง เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งแล่นก่อนค่อยไปเรื่อยๆก็บอกคำสี ค่ำนะมื้อนี้ก็เพิ่นนะ
คำคำ
อืม
บ่ได้กิน
เก็บเอาเฮ็ดนี่แหละพอได้ปิ้งก็มันหลายเลยก็ได้เรื่องอยู่ เฮ็ดก็ได้มันหนักฝนตกผ่าเมื่อคืนนี่มันอยากหนาวแล้วเนาะอันนี้ดอกจูมได้เนี่ยจูมมัน เมื่อวานนี่ได้เนี่ย ฝนผ่าแล้วมันหลดอันนั้นมันบานไปเลย
บาน
มันอ่างบวงมันยิ่งมากเนาะ
บักม่วงมันบ่สุกบ่แถวโขกหรือว่าบางขึ้นบ่จัก ไปก้านบางจังมือเจ้าว่าคักนะ ปืนกระสองบอกแหละส่วนมปานี่ไปนำ แล้วสลับกันเนี่ยแหละ ประเด็น อ่อยเขาลงคอเนาะ <laughs> ประเด็นอ่อยเขาลงคอ เล่นเนาะบัดกินบัดถ่ายหมดแหละเอ้ยเอ้าใบมันหักละ ใบหล่นนะ
เอาเอาเบิดได้
เอ้ยอย่าไปหนีบมันนั่นใบหักหนีบก้านมันโลดกับสิหนีบนะ
บ่แล้วเฉียนข้าง
เออเออเอา เออหนีบก้านมันโลดฉันใบมันสิหักเอา
ดินกันยังเกิดจะว่ากัน
มันได้หลายในมุกแล้วคือว่าแล้วประแดกเข้าบ่ได้เอามา
ผู้มีประเดกเสียผู้เก่ากันมุก
อืม มาตรงผักติ้วสมผักติ้วกับบุดเนี่ย
เครื่องใส่ โอ้ย
เมียนสลนนะ
โนในแล้วป่ะ
อืม อาหารป่าเนาะ
หาใช้ได้ กรุงเทพไทยมาเด้อ
หาบูมีเด้
มี
มีก็โลละสามสี่ร้อยพุ่น <laughs> ปูพดดีๆจักบาทหนึ่งเห็ดคือเขาได้เนื้อใหญ่เนี่ยเอา
โอ้ย
เอา <laughs> ปิ้งเห็ดกระช่างแล้วเขาเห็ดคือดิ คนเขามากับป้อตัวซุมนี่คือสิได้
รูปเล่นขนาดบัด
เออ คือสิได้แล่นตัวบักใหญ่นะเขานั่งปิ้งแล่นมกแล่นเขาอ่ะ ที่จริงเขาปิ้งเห็ด เอา เอาเห็ดไปเด้ ให้เขาชาในจักหน่อยหนึ่ง <laughs> มุกแล่นตัวบักใหญ่หนึ่งเขาอ่ะ เอา ที่จริงเขาปิ้งเห็ดเขาหักเห็ดอันพดอันกินเขาเขาใหญ่ที่ซื้อเห็ดมันงามไว้ดี อ่าครับ เห็ดคือได้ฟานนี่เนาะ เห็ดคือเป็นซอยอันสีนฟานเนี่ย เกลือ เกลือเป็นนัวนะ
เฮ้ยโอ้ย
โอเคเนาะไป
เมาบ่
โอ้ยเมากับหักลิ้นลากเลยนะเอ้า
เมาพากันเต้นเนี่ยเมา
ว่ากำลังลิ้นลากอยู่แล้วเฮาก็ได้
เมาพากันเต้นเนี่ย
เมาเห็ด เปิด ไว้แต่ขอดไม่ทั้งหลุมนะ ขอดซ้ายหน่อยเออ ที่เอสแม่กินได้ป่ะเนี่ย
สั่นแล้วบ่
ชิมมึงเด้อ
ลงแล้วบ่
ฮะ
ลงแล้วบ่สิเปิดได้
เออนี่ช่วงแล้วเนี่ย เอา เอา ตำเนี่ยเอา
มือถือโคกมา
ฮะตำเอา
เปิดเลยเด้อ
เปิด อ่ะเนี่ย
โอ้โห มียังบาทโอ้ ตกสูงบาท
<laughs> เอามามากินข้าวพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวโคกได้เบอร์นี่
แน่บ่ทุกแน่นำเลย
เออชุกแนวบนชุกแนวเอาเอาเกลือเจียวบ่มีบักพริกบ่มีมากัดโอ้ยติงลืมออกมาเฮ้ย เอามานี่แหละของกินของอยู่เฮา
นัวในนัวในเข้มใน
มามาพี่น้องกินน้ำกัน
อืมจับเกลือไปน้ำ
บอกคำสีเพิ่นบ่ได้กินปิ้งเห็ดแต่หึงอ่ะอันนี้ก็ของกินมาแต่เฮือนแหนมอันนึง
นะพี่น้อง
นี่ บ่ได้กินนั่นปิ้งเห็ดมาแต่หึง
ข่าวอยู่โคกแล้วก็แค่
<laughs> ครับปัญญังแล้วเจ้า มากินปิ้งเห็ดพี่น้องน้ำกัน บ่หลายดอกพุ่นแหละของดีเฮาอยู่พุ่น ไปตำอำตามมันอยู่พุ่นจังหน่อยสิเผาไว้อย่ามันเน่า เผาไว้แล้วก็สิพุ่นแหละหาเลาะต่อตอนนี้เนี่ยบ่ายหนึ่งเด้ตอนนี้เดี๋ยวพากินข้าวกัน
บวก
หวานบ่ สมควรติ
มันหวานอยู่แล้ว
อันนี้เป็นนัวเข้มนัว
นัวใน
นัวใน นัวตัว
ให้มันนัวกับคู่อีตัวแค่
อืมหวานอยู่เลย ลองเขียวฮักเด้อ
เคยเห็นเหรอ
อืมไม่เห็นอยู่เลือกมันนะ น้ำก็มีโตนน้ำไหมครับอาบน้ำเลยค่ะ
อ่าเสียงตู้
แล้วมันก็ไม่แมวก็ปวดแล้วเอาอีกแล้ว
ผีได้ไม่ถูกยังแปลกๆหน่อย
อืม
โอ้แต่ยังมันเจ้าผ่านที่ในทางสุดยังทางหลุด
เออ ง่ายเรื่องขาดบักพริกเนาะ ลุกเลย นี่เห็นบอลเลย จ้าจ้าจ้า
ข้างในได้ปีเขาจะยิงมั้ง
เมื่อขาดบักพริกว่ามันเอามากัดนะ หลายบักพริกนะอันให้ผมซื้อบักพริกมา
เผาแล้วมันกระตุก
ลองท้องไว้แล้วพี่น้องนะ เห็ดของเฮาคือเก่า
หนังก็ลอกแล้วนั่นแล้วเหยมันถือความหอนเอาพี่ อ่ะเห็ด
ที่หน่อยเห็ดเขา
ดึงลงนี่เนาะถือไฟแล้ว มันเอาจักจันนะเมื่อกี้มันเป็นห้องดีแท้
สนใจจักจันนะหัว ข้าไปเอาหมูมันนี่
เอาแบบมูมัน เอาเลยเด้อบาทนี่เด้อ
ข้าวดง
<coughs> บ่สีปัญหาเอาละ
เอา
เนื้ออุบเนื้อเนื้ออม ของแก่เนาะ อืมคือสิฝนที่สิเฮิงอยู่บาทนี่ฝนบ่ลงง่ายดอกบัดนี้แต่ว่าท่านจักรจานมันห้องเนี่ย
ไม่เกี่ยว ก่อนจะรู้พ้นแล้ว
อ๋อตะกกหางกันใหญ่เติบอยู่เลย
คุยเพลงเลย เลย คุยเพลง
ที่น้อยแท้
โอ้พี่น้อยบอกกำมือ
ได้มาลวกมึงดู
ตาเดือดครับ
มาลวกใส่มึงดู
รุ่นนี้นะที่จะหมัก พลังไปรุ่นนี้เห็นบ่
อ๋อลอกลอก ลอกหนัง
พอแล้วแล้วยัง
ลูกลูกบอกเออลูกบอก พอได้บัดนี้ไฟก็ได้
เขาซื้อเมื่อเมื่อนี่บ่
เออก็ลอกกันอย่างนั้นเผาเลย ห่อนแหละ
เป็นคิวเลยอมขนมกันเลย
ลอกหนังจังหน่อยนึง โอ้มานนี่เขาก็ได้เนาะ คิดว่าสิมานเลยโอ้ คนนี้ก็ได้
มาประมาณนี้แล้ว ก็คนสีมัน
คนมานเว้นนแหละ เป็นคนมานก็เพื่อนเนี่ยแต่ทงนะ
เป็นบกเกิดเดี๋ยวท้องอ่ะ
ฮะ
ทุกอย่างนะ
ปอกเยื่อนเนาะ
เสียเวลา
เนาะเอาไว้พรเป็นหนึ่งนะ โอ้ย บ้าแล้วหนาปานหนาวอีหลีเนี่ยออกได้ไฟไฟไว้ล่ะ บ้าแล้วหนังทิ้งไฟอยู่แดดบ่โอ้หนังฉีกล่ะ โอ้ยบ่เป็นบ่เป็น
พอพอ
อ๋อพอพอพอ ใส่ตรงแล้วเนาะ เอาหมดลงสง อ่าเอาซื้อตัวมาคือท้องรถคนหมานนะ เฮ้ย เข้าป่ายามฝนเบิ่งเนี่ยฮะ ยุงนั่น เบิ่งดีกว่า ป๊าดโธ่ บ่ไหวบ่ไหว มันสิหามไป แต่มันตัวใหญ่มันหามแลนแล้ว ยุ่งหลาย ยัดสองลูกบ่ ยัดสองบ่
ตกตัวหนึ่ง
เออนั่นแหละตัวยัดสองลูกบ่กินนี่
สองลูก
เออไหนตกล่ะ ทางไหน
เอาลูกเอาดิ
ตกปูเลยเมื่อกี้นี่
มันบ่เหมือนมันตกครับ
บอกคำสียิ่งแหละพี่น้อง
หาหาหมดก่อนเด้อ
หามึงก่อน ตกใจตกนี่แล้วนี่ ตกกายแล้วมันตก
กระดูกนี่ไง
เออ
ข้างแรกข้างแรก
มานี่แล้วตัวนึง ถึงบอกหยัดสองลูกขนาดในเหลือง
ไปเฮ็ดเพิ่น
บอกคำสีเอาแล้ว
จัดแล้วทุกคน
ครับเฮ้ มาสองตัวเนาะ
นายพานกลับมา
มาสองตัว
เฮ้ย
ขามหัวติ่งไปมาหาบอกคำสีจัดไปตัวหนึ่งเพิ่นก็ได้
นายพานกลับมาอีกแล้ว
อืม ครับครับครับ
มานมาทุกคน
<laughs> เดินเรื่องเดินเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ไปเลาะกลับเมื่อเลยพี่น้อง หลังจากที่ไปตอนนกกันล่าลอยแล้ว ตะเว้นก็เริ่มค่อยคำลงแล้วคุณปะ ไปกลับแล้วบัดนี้
ยกคนก็ได้
ออกไปพุ่นแหละ กลับเมื่อหน้าพอแล้ว ตอนนี้ยังอยู่โคกอยู่ยางลงอีกประมาณวัง ลักหนึ่ง
คนก่อน
เนาะได้อยู่ลักหนึ่งประมาณลักหนึ่งนี่แหละ หอดเถียงมาเนี่ย ลอยน้ำเบิด น้ำกินก็เบิด ไงแห้งเลย
กินเบิดไปโค้งตัวบ่
เออ น้ำกินก็เบิดเพราะน้ำกิน ยุงก็เพราะยุงป้าโธ่
เออหัวไป
เลือดนี่เบิดไปแล้วอันสามสี่ขีดเลือดนี่ <laughs> ทำไมมันหลายยุงเลย
มาครับปกขายพอไปเป็นเลย
เอาพี่น้องเอ้ย มาฮอดไหนฮอดหน้าได้บาทนี่ พุ่นแหละตะเว้นกันจนคำปั๊บเลย ฮ่าเถอะ ไป เออ บอกคำสีเมียนบกม่วงเลย น่ากินม่วงไว้จักบาทหนึ่ง ไปหน้าไปเอาบกม่วงใหญ่นี่หน้าใต้ตึงนะ เรื่องเฮ่ออยู่ได้
ม่วงอยู่บ้านดงที่อยู่ที่หัว
เออ
น้ำเย็นนี่บ่เชียว
มีมีมี อยู่ในกระติกนี่เห็นบ่
ติ๊กนี่
เออ
เย็นทีดาพี่น้องติ๊กเขียวบ่
บ่เย็น ไอ้ติ๊กแดงอันนี้ ติ๊กเขียวก็มีอยู่ เอาหอดเทียงหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย นอนหน้าเฮาก็ได้ เอา ก็สิได้จบคลิปไว้สำนี้ได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไปหาเลาะเบิดมื้อว่าถ้าบ่ไหวเมื่อยแห้งหอดเถียงก็คำปั๊บเลยเอา ไว้สำนี้พี่น้องเดี๋ยวติดตามกันใหม่ อี พี หน้าโอกาสหน้าเด้อก็อย่างที่เห็นนั่นแหละหมานก็ได้มีแล่นตัวหนึ่งกับนกกระโดกตัวหนึ่ง เท่านั้น <laughs> เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องบ่ไหวแล้วเบื่อแห้งแล้วป้าเถอะมีแต่สินอนพักผ่อนแล้วจังหน่อยหนึง เอา กะ ไปได้พี่น้องไอ้บาทนี่ <laughs> เออขอคำสีกันเลยอ้าวน้ำเย็นอยู่พอ